สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ Good morning สวัสดีตอนเช้าครับ กับผมอดิศรเพียงเกษยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการคุยกับอดิศร ตรงไปตรงมาครับประจำวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อากาศร้อนนะครับ เมษายนร้อนระอุพอสมควร วันนี้ผมอ่านข่าวโซเชียลครับเห็นพลโท พลโทคงชีพตันตวานิช ผมก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อท่านเท่าไหร่ ท่านมีตำแหน่งเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหม ออกมา ออกมาแถลงว่ากระทรวงกลาโหมกำลัง จะดูในการตัดงบประมาณตัดโอนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกระทรวงกลาโหม ชะลอการใช้งบประมาณ ว่าการซื้อ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆพอจะชะลอ ได้หรือไม่ เพื่อสนับสนุน นำเงินมาต่อสู้กับ โควิด สิบเก้า ผมฟังแล้ว ถึงยังไงก็เอียงหูฟังนะเงี่ยหูฟังนะครับว่าขอให้มันเป็นจริง สำหรับการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ถ้าลงประชามติให้ประชาชนลงคะแนนนะครับ ว่าการซื้อเรือดำน้ำก็ดี การซื้อเรือยกพลขึ้นบกก็ดี ซื้อรถถังซื้อเครื่องบินก็ดีหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆกับการเอาเงินมาต่อต้านโควิดนั้นประชาชนต้องการอะไร ตอบได้เลยครับเขาไม่ต้องการเขาไม่ต้องการยุทโธปกรณ์อะไรทั้งสิ้น ตัดมานะครับจะทำเป็นเล่นนะ ผมเคยออกรายการคุยกับอดิศรพูดเรื่องที่คุณจะ ใช้เงิน หกจุดหนึ่ง พันล้านเนี่ย ไปซื้อเรือยกพลขึ้นบก ผมก็พยายามพูดว่าจะมายกพลขึ้นบกรบกับใคร รบกับสิงคโปร์เวียดนามเหรอรบกับลาวเหรอ มันไม่ใช่ สถานการณ์ที่จะต้องไปสู้รบอย่างนั้นครับ ผมไม่อยากให้ท่านชะลอนะครับผมอยากให้ท่านยกเลิกไปเลย เรือดำน้ำนี่ สองจุดสอง หมื่นล้านหรือว่าลำหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้สองลำหมื่นกว่าล้านอะไรทำนองเนี้ย ไปซื้อมาก็บอกจีนเขาซะสถานการณ์เนี่ยเกิดจากเมืองอู่ฮั่นของท่านเนี่ยแหละบ้านผมเมืองผมถึงวุ่นวายขนาดนี้ ก็ขอยกเลิกไปก่อนนะ คุณจีนจ๋าพี่จีนจ๋าก็ว่ากันไป เพราะประชาชนชาวไทยเขาคัดค้านเหลือเกิน ไม่ทราบว่าจะเอาเรือดำน้ำมากระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไร มาต่อต้านโควิดได้อย่างไร อ่ะ พลโทคงชีพครับท่านเป็นหนังหน้าไฟมาแถลงแต่ว่าตัวเบิ้มของกองทัพเนี่ยจะว่ายังไงกองทัพเรือก็กำลังศึกษาผลกระทบข้อกฎหมาย เกี่ยวกับการจะซื้อเรือดำน้ำลำที่สองลำที่สาม เอาให้มาแน่นะครับ กองทัพอาจจะได้เสียงศรัทธาสนับสนุนจากประชาชนถ้าเอาเรื่องนี้เอาจริงๆแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยเชื่อน้ำยาเท่าไหร่ พูดไปอย่างนั้นแหละครับ กล้าชะลอไหม กล้าที่จะตัดงบของตัวเองหรือเปล่า ท่านก็อ้างความเป็นอ้างความมั่นคงของประเทศชาติปกป้องอธิปไตยเป็นลมหายใจเข้าออกของพวกท่านอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นทหารตลอดชีวิตหรอกครับ เกษียณไปก็เป็นนายพลแก่ๆ นายร้อยแก่ๆนายพันแก่ๆเท่านั้นเองครับ ยศถาบรรดาศักดิ์เอาไปไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวนี้เรามาร่วมไม้ร่วมมือกันจับมือกันเพื่อต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรงที่สุดของโลกโควิด สิบเก้า ครับถ้าโควิด สิบเก้า ยังไม่หยุดเรือดำน้ำคุณจะไปรบกับใคร ทั่วโลกมันติดโควิด สิบเก้า หมดแล้วคุณจะไปรบกับใครยกพลขึ้นบกกับใคร ใช้สมองครับใช้สมองใช้สมองให้เป็นประโยชน์ว่าสถานการณ์ช่วงนี้ ประชาชนต้องการเงิน ต้องการการร่วมไม้ร่วมมือของทุกกระทรวงทบวงกรมตัดเอางบประมาณที่ไม่มีประโยชน์ออกมาไม่จำเป็นออกมาไม่เร่งด่วนออกมา ฝากไว้นะครับ ฝากกับกระทรวงกลาโหม ผมนี่ส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยในการซื้อเรือดำน้ำเอาไปถ่วงน้ำผมก็ไม่เห็นด้วย เรือยกพลขึ้นบกเนี่ยผมดูแต่ในหนังครับ มันโอกาสที่จะไปรบกันอย่างนี้ไม่มีทางอยู่แล้วครับ นายทหารหรือว่ากองทัพบกเรืออากาศคิดใหม่ได้แล้วการรบรบโดยยุทธวิธีโดยสติปัญญารบโดยเศรษฐกิจ เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจของโลกมันพังพินาศครับ คนไทยเนี่ย โควิดจะตกงานถึงเจ็ดล้านคนนะครับ เศรษฐกิจ ธุรกิจต่างๆของประชาชนจะอยู่อย่างไง เรือดำน้ำมันกินได้ไหม เรือยกพลขึ้นบกมันรับประทานได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นปัญหาปากท้องชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมีความสำคัญกว่าเรือดำน้ำ เถียงผมไหมล่ะ มีความสำคัญกว่าการเรือยกพลขึ้นบก ประชาชนอยู่ยังไงกินยังไง เศรษฐกิจล้มเหลวธุรกิจล้มละลายประชาชนตกงานประมาณเจ็ดล้านคน เอามาเยียวยา จากสามเดือนเป็นหกเดือน ห้าพัน บาท ได้ทุกครัวเรือนหรือไม่ ได้กี่ล้านคน คนก็หกสิบเจ็ดสิบล้านมาแจก สองสาม ล้านมันจะพอยาไส้อะไร ต้องคิดให้ละเอียดครับคุณเป็นรัฐบาลในช่วงสืบทอดอำนาจในช่วงวิกฤตอย่างนี้ ประชาชนให้นะครับให้โอกาสพวกคุณเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว โดยเฉพาะทางทหารเนี่ย ให้สร้างสิ่งดีๆแก่ประชาชนหน่อยนะครับ ที่ผ่านมาไม่ว่าเวทีมวยราชดำเนินนี่ทหารบกโดยตรงเลยครับ เป็นแหล่งแพร่เชื้อโควิดปัจจุบันเนี่ย เรื่องโคราชก็ยังไม่เสร็จ ไม่มีอะไรดีเลยครับ จะดีหน่อยก็ตอนที่คุณจะตัดงบประมาณ ชะลอหรืองดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นั่นแหละครับจะได้ชื่อเสียงจะได้ดอกไม้ไปมอบให้แก่กองทัพครับ วันนี้รุนแรงหน่อยนะ ท่านนายพลทั้งหลายอย่าโกรธผมนะครับเพราะผมไม่เห็นด้วยกับพวกท่านซื้ออาวุธในขณะที่ประชาชนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับโควิด สิบเก้า ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ